นะ
ที่มันจะบอก
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่อง
เออนั่นละ
เอา
น้าต่ายกกอกตอนเย็นนะคะ
ออกปุ๊บมาพักกัน
มาเจอกันอีกแล้ว ทั้งวันวันนี้
เลือก ตัวเลือกเพิ่มเติมมันบอก
เดี๋ยวจะมาดูนี่
ที่ลงไป
น้าแต่สอนลุงหว่างนะคะน้าแต่สอนลุงหว่าง
เนาะ
ว่าเวลาไลฟ์สด
มันตี
การ
เปิด
ตรง
ตั้งค่า
การสร้างรายได้ยังไง
ตั้งไว้เขาเบิ่งมัน
นะคะนี่
ตั้งไว้เนี่ยมันลาน
เปิดละเปิ
น้าแต่ก็สอน
ที่ได้ไปท่านะเขาโคนเขามุนเขา
ดใช้การสร้างรายได้เห็นปะ เลื่อนมัน
ใครก็ได้บอกคุณตาด้วยกล้องมันหมุนกล้องมันวืดวาดวืดวาดว่ะ
เปิดแล้วได้นี่ โฟกัส เออ
ลายตา
จำได้อยู่เมื่อกี้นี่จำได้อยู่ปะ ทำไปสิเลย
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเราลงใหม่เด้อ
เห็นไหมน้าแต่ก็บอก
คอยจะหายจังสิเบิ่ง
ให้เจ้ากดให้เจ้ากดอันเจ้ากดเบิ่ง
เขา
กดบวก
เขาจะเอาเงินให้
เออ
ไปอันนั้น
ค่ารถ
แล้วทดสอบ
ไปเพอวะ
นะ
มันไม่ได้บ่อนตั้งมือนี่นะเขาแต่งเก็บของเด้เขาเก็บของเขาไปในเสื้อผ้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นขึ้น
ได้แล้วมันได้ในคลิปจ้ะ
ได้หมื่นกว่า
ที่เลิกมาแล้วบ่
ตัวเลือก
นี่
คลิก
เดี๋ยวมันกว่า
เลื่อน
นี่นะคะ
การตั้งค่าขั้นสูง
น้าแต่ก็สอนลุงหว่างนะคะ
การตั้งค่าขั้นสูง่
นี
เดี๋ยวยังพาเขานะครับ
แม่เบน
เขาย่าง
แอดเบนก็นี่แอดเบนก็มานะคะ
แค่นี้เปิดเลยเปิดได้ดิ
นี่
เปิดตัวนี้
แอดเบนก็มา
ตั้งค่าเสร็จแล้วต่อไปตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อย
ตาชานก็
ครับ
ก็กดถัดไป
ตอนนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่
ถัดไปตัวนี้
เอสเบนนะครับจะ
แต่ต้องตั้งตัวนี้ก่อน
ช่องตาชานกกอกก่อนสิพ่อ
ต้อง
เออ
เอาแบบเป็นปกติก่อน
รายงานช่องตัวเองก่อน
ก่อนที่จะไลฟ์สดต้องมาตรงนี้ก่อน
เข้าสู่ช่องตาชานก
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาใหม่
กอกนะครับ
เปิดอะไรเปิดเลย
เอาไหมเอาไหมก่อน
ไม่เอาใหม่ก็ได้ไปเลย
แต่ทำทุกครั้งเลย
ช่องตาชานก่อนนะครับ จะให้
ไลฟ์สดต้องทำทุกครั้ง
ไม่รู้ว่า
เปิดสร้างรายได้ได้หรือเปล่า
เอสเบนจะมามอบอะไรให้กับตาชาญนะ
เราไลฟ์สดได้เลย
วันนี้เราก็เจอมา
ครับ ก็
มันก็เก็บเล็กผสมน้อยนะครับค่อยๆทำไป
ขอรอติดตามดูนะครับ
เดี๋ยว
น้าตายด้วย
ตัวเอง
คำแนะนำแต่แรกโอ้โหนะดูหน้า
แต่ อัดคลิปเอ้ยนะ
นะ
คลิปเขาตอนนั้นมอบเด้อคลิปเขาตอนมอบ
แดงนะก็ตอน ลุงหวางกกอก
น้าตายด้วยใช่ไหม
น้าตายด้วยนะคะวันนี้มีเซอร์ไพรส์ยาย
เออ ก็ขยับไปเรื่อยๆ
ฮะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ยาย
เซอร์ไพรส์ยายแอดเวนมีเซอร์ไพรส์ตา
อ๋อ
โอ้โห
นี่นะคะนี่นะ
นี่
เออ
คะแอดเวนก็ มาทำภารกิจของเรานะคะวันนี้
เออได้ไหม
นี่เดี๋ยวต้องมาดูว่า
นะคะเพราะว่า รับมอบหมายนะคะจากคุณแม่ของแท้สวย
เออ
นะคะจะให้ ตั้งคุณตาไปซ่อมรถไถ ที่เห็นบอกว่ามีรถไถถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ของแท้สวยก็เลยอยากจะให้ตังคุณตาไปซ่อมรถ
ใช่ใช่ อ๋อ
ให้กลับมาใช้ได้มาไถนาได้ปกติเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
เอากลับมาแล้ว
คะ
ได้แล้วออกมาแล้ว
อ๋อได้แล้วนะคะคุณแม่ก็เดี๋ยวจ่ายค่าซ่อมให้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
จำนวนเงิน
เดี๋ยวแต่งนั้นนะ
โอ้ย
980
ไปซ่อมค่าซ่อมใช่ไหม
เดี๋ยว
ค่าซ่อม
ค่าซ่อมใช่ไหมคะ
ค่าซ่อม 900 กว่าบาทเนาะ
900 กว่าบาท
นะเดี๋ยวคุณแม่ให้เท่าไหร่
คุณแม่ให้ใบนี้
โอ้โห
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่พันเลยขอ
คุณแม่ให้ใบนี้นะคะ
โอ้โห
ครับขอบคุณนะครับครับคุณแม่ของแท้สวยครับ
เออคน
นี่ค่ะก็คุณแม่เอามาให้
ขอบคุณนะครับ
1,000 นะคะให้คุณตาเนี่ยไปจ่ายค่า
ครับ
จ่ายค่าซ่อมรถเนาะ
ซ่อมรถ ใช่ค่ะ
ครับครับ
ที่คุยกับตาไว้เห็นบอกเพื่อนว่าคุยกับคุณตาไว้แล้วค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็เลยให้เบนซ์นะคะนำมาให้ค่ะพอดีวันนี้เงินเข้าพอดีก็เลยนำออกมาให้คุณตาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะเป็น500 บาทนะคะของน้องปานนะคะคุณแม่ของแท้สวยให้เพราะว่า
อืม
ให้ ด้วยน้ำใจนะคะที่วันนี้เลี้ยงน้ำที่บ้านตาชาญ
อื ม
ค่ะ
ให้ค่ะ
เออ เรื่องน้ำมันให้กับเด็กๆ
ใช่ค่ะให้กับเด็กๆนะคะวันนี้นะคะก็500 บาทนะคะนี่ค่ะ
นี่
น้องปานนะคะเบนซ์
กับ ดีใจกับ
ขอบคุณมากนะคะ
มาแล้ว
สาวปานกกอกด้วยจริงๆ
คุณแม่ของแท้สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะนี่นะคะ ขอให้คุณแม่ของแท้สวยๆเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
นี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้ของเว้ย
ปรารถนานะครับ
เออของเนาะ
นี่นะคะก็
หมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เรียบร้อยอ่ะ
รอเซอร์ไพรส์ต่อไป
เซอร์ไพรส์ต่อไป
แน่ นี่
เอ้ย
มีของยายยายตาได้กี่ใบเมื่อกี้นี้
ใบเดียว
ได้ใบเดียว
สาวปานได้กี่ใบ
ใบเดียว
ดูของยายนะ
ได้หลายใบ
ดูยายดูของยาย
ได้หลายใบจ้า
ยาย
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยนับให้ดูหน่อย
ของยายก็500นะคะจากคุณแม่ของแท้สวยนะค
โอ้ยมัน
โอ้
ะ
บ่ทันได้สุกคัก
ย
มันบ่ทันได้สุกคักถ่ายอีกหน่อย
อ๋อปาน สาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อย
อ่า
สาวซ้ำน้อยนะคะ 5ใบเลยนะค
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะค
ข
ะ
รับ
ค่
อบคุณคุณ
บางๆมันจะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
ค่
้
ขอบคุณคุณ
ะ
ขอบคุณ
แม่ของแท้สวยนะคะให้ยายไปซื้อ
คุณแม่ของแท้สวยนะครับ
ให้ไปซื้อแบรนด์รังนกนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
ลูกไอ้คนเอียอะไรนะ
ของแท้
ของแท้สวย
ของแท้คนสวย
สวย
ลูก
จ้า
ค่ะ
ลูกสาวคนสวยจ้า
ค่ะ
ลูก
นี่
ขอบคุณมากค่ะขอให้ร่ำให้รวย
ของแท้คนสวยนะครับ
ให้แม่
ให้พ่อแม่พึ่งพาอาศัยได้นะจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่
ขอให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย
ค่
ของแท้สวยนะ
ต่อไปขอ
ะ
คะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ให้คุณแม่มี
ค่ะ
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้ซื้อแบรนด์ทานนะคะเพื่อนบอก
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
นี่นะค
ค่ะ
นะครับ
ะ
ให้ซื้อแบรนด์ละ
มีเซอร์ไพรส์นะคะ
แล้วจะให้น้าต่ายไปซื้อให้
เดี๋ยวได้ถ่ายด้วย
ค่ะ
อ่า
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ทั้งยายสมควรยายสมควรนี่มาทีหลังคิดว่าจะไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอ
เนาะ
อน้อยใจมากเลย
วันนี้คุณแม่ก็ไม่ให้น้อยใจนะคะ
เออขอบคุณค่ะ
คุณแม่ให้ทุกคนเลยวันนี้
ให้ทุกคนใช่ค่ะคุณแม่ให้ทุก
ให้ทุกคนให้ทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
คนจริงๆ
ค่ะ
นี่ตาก็ได้
ขอบคุณนะคะคุณแม่ของแท้สวยนะคะ
สาวปานกกอกก็ได้นะคะ
ค่ะได้นะคะนี่นะคะ
ค่ะค่ะ
เป็น ค่าขนมน้อง
แล้วก็
นี่นะคะ
ค่านมน้องนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราทำดีต่อไปอย่างน้อยๆมีคนเห็นเรา บางคนอาจจะไม่เห็นแต่มีคนเห็นของมีคนเห็นที่เราทำความดีเนาะสาวปานเนาะ
มีคนเห็นเราอยู่
ไม่มีใครเห็นเราก็เห็นตัวเราเอง
ทำดีต้องได้ดี
ใช่ค่ะ
เนาะ
ไหมคะว่านะท่านที่อยู่ที่นอกข้างนอกนะท่านก็มองเห็นความดีของเรา
ใช่ค่ะ
เนาะนี่แหละค่ะนะคะก็ยัง
ขอบคุณ
นี่
นึกถึงเรานะคะแล้วก็เมตตาเรา
ค่ะเออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณลูกสาวคนสวยเลยจ้า
อันนี้คงจะเอาไปให้เนาะ
วันนี้เราก็ พี่ลำไพสั่งหนูให้ยายสมควรด้วยวันนี้ยายสมควรได้หนูกี่ตัวคะวันนี้
คือ
ก็ไม่รู้นะ
ยาย
ได้สองตัวนะ
วันนี้ยายสมควรได้หนู2ตัวนะคะ
คือคุณแม่ของแท้สวย
จากพี่ลำไพ1ตัวแล้วก็ FC จาก ต้องไปดูอีกตัวหนึ่งคือ เพราะว่าน้าฝนเป็นคนรับออเดอร์นะคะ แต่อีกหนึ่งออเดอร์คือน้าต่ายเป็นคนรับนะคะ ของน้าเสริม1ตัวแล้วก็ของยายสมควรอีก1ตัว ของป้าเจ๋ง กับของยายอีก1ตัวคือน้าฝนเป็นคนรับออเดอร์นะคะ
จ้า
นี่วันนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ออเดอร์นี่คือแบ่งกันรับใช่ไหมคะ
ครับขอบคุณมากๆนะ
ค่ะ
ช่วยกันรับนะคะ
จ้า
แต่ก็มาอบเหมือนกัน
องค์เหมือนกัน
ใช่ค่ะนะคะ
นี่
ไม่ถ้าเกิดให้คนเดียวรับนี่ไม่ไหวจริงๆนะคะเอาจริงๆนะคะ
เพราะว่า น้าฝนก็
เพราะว่าเราก็ต้องทำงาน
รับส่วนของเปิดร้านน้าแต่เนาะเรารับได้ก็คือเราก็ช่วยกันรับค่ะ
ช่วยกันรับเนาะแล้วก็
ช่วยกันรับออเดอร์
ส่งออเดอร์เข้ามาให้น้าแต่
อุ้ย
ใช่ค่ะ
เจ้าคือนอนสบายกว่ามูแท้เขาคุยกันวักวักอยู่เจ้าพันนอนจังสี่บ่
นี่มาแล้วนะคะของ
เนาะ
ป๊า
คุณยาย
ดคอยเลยว่าเจ้า
ขนาด เขาคุยกันเสียงดังจวกๆ
นอนนี่ไม่อ่อยเลยเท่าไหร่เลยนะคะนี่
นี่นะคะก็เป็น
ไม่อ่อยเท่าไหร่เลยนะคะ
ความประทับใจนะคะ
บ่ได้อ่อยเลยได้นี่
ก็น้าตากับยายก็ดีใจ
โอ้ยหลับเหมือนตุ๊กตา
ตาชาญก็ดีใจวันนี้
ก็ดีใจ
ดีใจมากเลยจ้าดีใจมากเลยจ้า
ได้ วันนี้
ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีก
เนาะ
ใช่ค่ะดีใจ
ใช่
เอ
มากเลยนะคะ
อดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะ
วันนี้ตาไม่คิดว่าเป็นเซอร์ไพรส์แม่บอกว่าแม่คุณแม่ของแท้คน
เออ ใช่
คุณแม่บอกว่าไง
สวยบอกว่า เซอร์ไพรส์วันนี้
เซอร์ไพรส์ตากับยายนะคะ
เออ
นี่
สะใภ้ตากับยาย
วันนี้ เซอร์ไพรส์นะคะตากับยาย
ก็เพิ่งจะรู้จักคำว่าสะใภ้นี่แหละ
สบาย
อ๋อ
นะก็
นึกว่าลูกสะใภ้
โอ้
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นี่
เซอร์ไพรส์
ค่ะเซอร์ไพรส์
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สะใภ้
เราก็ต้องขอบคุณตาขอบคุณยายขอบคุณน้าแต่ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ที่ให้เราทำคลิปมาได้เรื่อยๆนะคะ
ได้ให้คลิปของ
ว่า
ใช่ค่ะ
เรามา
ให้
ก็แรงสนับสนุนก็คุณแม่ของแท้สวยนี่แหละ
เรื่อยๆ
แล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับ FC ทุกท่านที่เข้ามา
ที่เข้ามาให้กำลัง
ให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจ
ใจเนาะ
ให้กำลังใจเราทุกท่าน
อุดหนุนด้วยอุดหนุนเราด้วยนะคะอุดหนุนเราด้วยนะคะ
อุดหนุนด้วย ช่วย
ให้กำลังใจทุกอย่างไม่ว่าหนึ่งด้วยว่าคำชมด้วยว่าสิ่งของด้วยว่าอะไรนะคะขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์ตา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
สุดๆเลยนะวันนี้
ใช่นะคะตาชา
จบ
นี่
ก็
แล้ว
ยาย
คลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ
จะมันจะนอนกัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณลูกสาวคนสวย
ค่ะสำหรับวันนี้
จ้า
น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
ให้กำลังใจ ใจ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เบนซ์แล้วก็สตาร์
โอ้มันเป็นเด้อ